สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับครัวธนัญรัตน์กันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ครัวธนัญรัตน์มีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือ แกงอ่อมไก่ใส่ผักรวมมิตรจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บกันบ่จ้าไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า เริ่มต้นด้วยเราเอาไก่ลงไปในกระทะจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาเครื่องปรุงพริกกระเทียมตะไคร้ตำลงไปรวมกันจ้าพี่น้อง ตามด้วยผงชูรสเด้อจ้า แล้วก็น้ำปลาร้าของเฮาจ้าพี่น้อง เอาไปคั่วใส่ไก่ของเฮานี่ล่ะจ้าให้มันหอมๆ คั่วเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เฮาตำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง รวนให้ไก่ของเฮาสุกจักหน่อยจ้าพี่น้อง ให้ไก่ของเฮาเข้ากันกับ เครื่องที่เฮาตำนี่ล่ะจ้าพี่น้องสิได้หอมๆจ้า คั่วไปเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง จนไก่ของเราเริ่มสุกดีจ้า ตามด้วยใบบักกรูดจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมให้ แกงอ่อมของเราจ้า ตามด้วยน้ำเปล่าจ้าพี่น้อง พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว เอาบักเขือลงไปจ้า อันใดที่มันสุกยากใส่ไปก่อนเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยบักบวบจ้าพี่น้อง คั่วให้ทุกอย่างเข้ากันจ้าพี่น้อง ให้บักเขือกับบักบวบของเราสุกดีจักหน่อยก่อนจ้า บักเขือกับบักบวบเริ่มสุกแล้ว ตามด้วยผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่จ้าพี่น้อง ดอกขจรจ้าพี่น้อง เก็บข้างรั้วของเรานี่ล่ะจ้า เพิ่มด้วยข้าวคั่วเพิ่มความหอมแล้วก็กลมกล่อมให้แกงอ่อมของเราจ้า แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า ให้ผักของเราสุกดีจักหน่อยจ้าพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เครื่องปรุงก็บ่หลายจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายเมนูบ้านบ้านเลยจ้า เป็นตาแซ่บกันบ่จ้า สามารถทำตามได้ง่ายง่ายเลยเด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า